โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ท่านวิทยากรครับฝากแนะนำตัวนิดนึง
ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนา สุจริตค่ะ
สวัสดีครับ ปัญญาวิศิษฐ์ สุริสุขครับ
มาจากไหน
มา
ผมมาจาก Keplomr Studio ที่จังหวัดขอนแก่นครับ ก็ตอนนี้ก็มีสตูดิโอทำงานเกี่ยวกับศิลปะนะครับ เกี่ยวกับศิลปะเลย เพราะว่าพวกเราสองคนก็เรียนศิลปะกันมาตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วก็โทเอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาปริญญาเอกกันอยู่นะครับ ก็ใกล้จบแล้วล่ะเทอมนี้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็เลยได้ก่อตั้ง <coughs> Keplomr Studio ขึ้นมา เพื่อจะสร้างครับสั่งสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะครับ ให้แก่พื้นที่ในตรงนั้นนะครับ เพราะมันมีพื้นที่ตรงนั้นเพื่อที่จะทำให้ผลงานศิลปะให้คนในชุมชนนั้นก็ได้เห็นทำให้มันขยายวงกว้างขึ้นมากกว่าทางจุดจุดกลางๆก็คือตรงกทมนะครับ โอเคครับประมาณนี้
ครับผมครั้งนี้มาอบรมเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับเทคนิคเศรษฐกิจอบรมอะไรยังไงลองอาจารย์ลองเล่าให้ฟัง
วันนี้จะเป็นการอบรมทำเทคนิคสกรีนนะคะ ทุกคนก็จะได้ลองปฏิบัติ แล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการว่าสกรีนเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วเราสามารถไปต่อยอดอะไรได้บ้าง แล้วก็วิธีการทำมันมีขั้นตอนยังไง ทุกคนก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานจนจบโครงการ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันไปต่อยอดแบบนี้ได้เนี่ยวันนี้ก็ทุกคนก็จะได้เรียนรู้การยิงบล็อก ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การยิงบล็อกว่าบล็อกต้องใช้บล็อกแบบไหน ต้องใช้ผ้าแบบไหน ทุกคนได้จับแม็กยิงด้วยตัวเองทุกท่าน แล้วก็ตอนบ่ายนี้ทุกคนก็จะได้สเก็ตงานค่ะ สเก็ตงานแล้วก็จะเขียนแผ่นฟิล์มทุกคนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการนำแผ่นฟิล์มที่เราเขียนวันนี้นำไปฉายบล็อกพรุ่งนี้ แล้วก็ฉีดน้ำ ฉีดน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาสกรีนลงบนเสื้อ แล้วทุกคนก็จะได้เสื้อกลับบ้านคนละหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นผลของการอบรมทั้งสองวันนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเหมือนกับนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจหรือหารายได้เสริมเพิ่มเติมอย่างเงี้ยหรือว่าจะไปสร้างสรรค์ผลงานส่วนตัวอะไรก็ได้ แต่พื้นฐานก็คือทุกคนจะต้องได้รับความรู้เทคนิคสกรีนเข้าไปค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับจากที่ได้สัมสัมผัสผู้เข้าอบรมก็คือวันนี้มีหลากหลายในเด็กเลยจนถึงผู้ใหญ่เลยคิดว่าผู้เข้าอบรมเป็นยังไงบ้างตั้งใจทำได้ไม่ได้อะไรยังไง
อ๋อครับ จุดมุ่งหมายของพวกเราเองนะครับ การเรียนศิลปะเนี่ยอย่างอย่างเช่นในการเรียนศิลปะเนาะคลาสที่จะเข้าเรียนรายวิชาแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเข้าไปยาก มันจะเป็นกลุ่มเฉพาะที่ต้องเป็นนักศึกษาศิลปะเท่านั้นที่จะศึกษาได้
อืม
แต่เนี้ยใน part ของประชาชนทั่วไปที่ไม่จำกัดอายุมากมายอะไรนักนะครับ มีตั้งแต่เด็ก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จนไปถึง ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำศิลปะแบบเนี้ยได้เสมอกันนะครับ โดยมีเวลาที่จำกัดสอง สองวันเนี่ย เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ แล้วสามารถทำเป็น เขาเรียกว่าอะไร <coughs> ทำเป็นจุดสารตั้งต้นในการที่จะสามารถทำเป็นอาชีพที่สองที่สามที่สี่เขาได้ หรือเอาไปเสริมกิจการเขาในส่วนที่มันขาดหายไป เอาไปอุดรอยรั่วตรงนั้น โดยใช้ศิลปะนี่แหละเป็นตัวผสานนะครับ ซึ่ง feedback ในการที่เราได้พูดคุยกับเขาในระหว่างการสร้างสรรค์เนี่ย เขาก็รู้สึกว่าบางท่านมีพื้นฐานมาบ้างนะครับ บางท่านศูนย์เลย บางท่านไม่มีไม่มีอ่าไม่มีเขาเรียกว่าเซนส์ทางศิลปะเลย แต่เขามีขอแค่มีความตั้งใจในการสร้างสรรค์นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือทุกคนได้ทำเท่ากันแล้ว รู้สึกว่าทุกคนมีรอยยิ้ม
อืม
พวกเราสองคนจาก Keplomr Studio ก็รู้สึกยินดี แล้วก็อยากให้อ่ารายวิรายรายการแบบเนี้ยออกมาบ่อยๆ เพื่อที่จะทำให้ประชาชนประชาชนไทยเนี่ยเข้าถึงศิลปะได้มากขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ
สำหรับศิลปะ Silk Screen ภาพพิมพ์เนี่ย
ครับ
เสน่ห์อยู่ตรงไหน
เสน่ห์เสน่ห์มันอยู่ตรงที่เวลาเราปาดสีอะค่ะ คือการทับซ้อน layer ของสี อันนี้คือเสน่ห์ของงาน silk screen เลย มันมันอยู่ที่ไม่ว่าเราจะทำสเก็ตแบบไหน แต่อยู่ที่เสน่ห์ของการปาดสี คือสเก็ตอีกแบบนึง แต่ว่าเวลาเราปาดสีเลยเราเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆค่ะ ในบล็อกหนึ่งบล็อก ฉะนั้นหนูคิดว่าเสน่ห์คือการทับซ้อนของสีตรงนี้
ใช่ เหมือนชื่อโครงการครับ Layer ครับผมว่าสิ่งเป็นสิ่งที่ทับซ้อนกันให้เกิดมิติใหม่มากขึ้น
เป็นเนื้อเป็น
จากจากการสเก็ตที่เป็นแบนๆเนี่ยพอมันทับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มันเกิด element ที่สวยงาม เกิดการทับซ้อนที่เอ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน
อย่างอื่นยังต้องขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะคะสำนักงานศิลปวัฒนธรรมและสถานที่ที่ได้มีเล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าเราต้องจัดโครงการเพื่อนำศิลปะเข้าสู่ชุมชน ให้ชุมชนได้ใกล้ชิดกับศิลปะมากขึ้น แล้วเขาสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็มันจริงๆแล้วมันสามารถสร้างเป็นอาชีพให้กับคนคนหนึ่งได้เลยนะคะ การทำศิลปะทำ silk screen ในวันนี้ ฉะนั้นก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ต่อยอด ประโยชน์ให้กับผู้คนที่เข้ามาอบรม ไม่ว่าจะเป็นโครงการของ Silk Screen เอง หรือว่าโครงการอื่นที่สสรเป็นคนจัดตั้งขึ้นมาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ผมเห็นว่ามันเป็นกลายเป็นโมเดลที่สำคัญนะครับ
อืม
เป็นศูนย์เป็นสิ่งที่อ่าโครงการที่ทำจากจุดตรงกลางคือจากกรุงเทพก่อน ผมว่าถ้าหากว่ามันเกิดการขยายวงกว้างขึ้นไปทางเขตภาคอีสานเขต ภาคใต้เขต
อืม
สัญจรไป
สัญจรไปเรื่อยๆ
สัญจรไปเรื่อยๆ โดยใช้อ่า กำหนดกำหนดโครงการแบบนี้ในการเรียนรู้ระยะสั้น เพื่อที่จะเข้าไปสู่ชุมชนอ่าในชุมชนที่เขากำลังมีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ถ้าหากว่าโครงการของเราได้ขยายไปตรงนั้นเนาะนะครับประชาชนก็ยังสามารถที่จะรู้ว่าอ๋อศิลปะเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่กับเราทุกที่เลย
อืม
แต่เพียงแค่เราไม่รู้ว่าเราจะหยิบจับมันมาใช้ประโยชน์อย่างไรกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็ต้องขอบคุณโครงการนะครับในการที่เห็น เห็นความสำคัญ แล้วก็มาลองทำเป็นโมเดลในการสร้างสรรค์ในพื้นที่ตรงนี้ลองดู ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเห็นอย่างชัดเจนแล้วครับว่ามันไปได้อย่างดีมากเลยครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ